สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการสร้างช่อง YouTube นะคะ เพื่อทำเป็นช่องบัญชีแบรนด์นะคะ เพื่อสร้างรายได้เนาะ อันดับแรกนะคะ เราเปิดมือถือเข้ามานะคะ แล้วก็กดไปที่ Google Chrome นะคะ Google Chrome จากนั้นนะคะเราพิมพ์ในช่องค้นหานะคะว่า youtube.com แล้วก็กดค้นหาเลยนะคะ มันจะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปคลิกตรงนี้ค่ะ ลงชื่อเข้าใช้งานจากนั้นนะคะ เราไปคลิกตรงที่จุด3จุดด้านบนขวามือนะคะ จุด3จุดบนขวามือ เพื่อเปลี่ยนเวอร์ชันนะคะ ให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ โอเค มันก็จะมาหน้านี้เนาะ แล้วเราก็กดไปตรงรูปกลมๆนะคะ ตรงมุมขวาบนเหมือนเดิม เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะฮึบฮึบเนี่ยค่ะ ตรงมุมนี้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ เราไปกดคำว่าการตั้งค่านะคะ ไปกดคำว่าการตั้งค่านะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ไอตัว M สีฟ้าเนี่ย ก็คือบัญชีที่เรามีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้คือการเพิ่มบัญชี ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องไปคลิกคำว่าเพิ่มหรือจัดการช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มหรือจัดการช่อง คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ มันจะมาหน้านี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นคำว่าสร้างช่องไหมคะ นี่ สร้างช่อง เรากดเข้าไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ YouTube นะคะ เขาจะมาหน้านี้ให้เรากดเพิ่มชื่อช่อง คือช่องที่เราอยากจะสร้างนะคะ เราจะสร้างว่าชื่ออะไร ช่องเราจะชื่ออะไร ช่องนี้นะคะ แอดมินจะสร้างช่องนี้ชื่อว่าแนวคิดธุรกิจพารวยนะคะ แนวคิด ธุรกิจ พารวย จากนั้นนะคะเราก็มาคลิกตรงนี้ค่ะฉันเข้าใจว่ากำลังสร้างบัญชี Google ใหม่นะคะ คลิกเสร็จนะคะเราก็ไปกดคำว่าสร้าง ตอนนี้นะคะ มือถือเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะว่าให้เรา จะสร้างผ่าน เว็บหรือว่าเบราว์เซอร์อะไรทุกครั้งนะคะให้เราคลิกคำว่า Google Chrome ไม่ต้องถามอีก <laughs> Google Chrome อย่างเดียวเลย อันนี้ก็กำลังสร้างอยู่แต่ถ้ามันมาหน้าจอสีขาวแบบนี้ก็คือมันเด้งมาที่ เวอร์ชันหน้าจอมือถือนะคะเราต้องไปคลิกให้มันเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ โดยการไปคลิกไอจุด3จุดบนสุดนะคะขวามือบนสุดเลย คลิกแล้วก็เปลี่ยนเป็น เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป อันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปหรือว่าเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะคะเดียวกัน เห็นไหมคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าแนวคิดธุรกิจพารวยนะคะอันนี้คือเสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เรา กดออกเลยค่ะกดออกจากหน้านี้เลยปึ๊บ แล้วเราก็ไปเข้าหน้าแอป YouTube ปกติอยู่บนหน้าจอของเรานะคะจากนั้นนะคะเราไปคลิกตรงที่ หน้าแรกนะคะคลิกหน้าแรก แล้วมุมขวาบนนะคะขวาบนนะคะอ๋ออันนี้ซูมไม่ได้ มันจะมีรูป เหมือนรูปคนนะคะ รูปคนมันจะเป็นสีเทาๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอ โปรไฟล์แล้วไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ใน YouTube แล้ว อันนี้แอดมินเปลี่ยนแล้วนะคะ คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะสังเกตตรง ชื่อเรานะคะสังเกตตรงชื่อเรามุมขวาบนมันจะมีสัญลักษณ์แบบ ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เราคลิกเลยคลิกปุ๊บนะคะเราก็ จะเห็นว่าช่องที่เราสร้างมาเนี่ยจะมีกี่ช่องกี่ช่องกี่ช่อง มี10ช่องจะขึ้นทั้งหมด10ช่องเลย แล้วทีนี้แอดมินก็จะพามานี่ธุรกิจแนวคิดพารวยพามาแก้ไขช่องนี้ คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ นะคะจากนั้นคลิกที่เดิมเลยค่ะคลิกตรงที่ไอ้ตรงมุมเขียวๆอ่ะมุมคนเขียวๆเพื่อมาแก้ไขช่องการแก้ไขช่องนะคะเราก็จะมาที่คำว่าช่องของคุณ แล้วก็ไปที่คำว่าแก้ไขช่องนะคะ จากนั้นนะคะ หน้าจอมือถือหน้าช่อง YouTube ช่องนี้จะให้เรา เปลี่ยนชื่อ โปรไฟล์นะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะแล้วก็เปลี่ยนรูปปก ชื่อสามารถเปลี่ยนได้เพิ่มคำอธิบายก็คือเพิ่มพวก เกี่ยวกับธุรกิจของเราหรือว่าเบอร์โทรติดต่อเราเป็นใครอะไรยังไงประมาณนี้นะคะหรือว่าจะใส่พวกชื่อ Facebook ชื่อ LINE ชื่อ ช่อง YouTube อีกช่องนึงหรือว่าลิงก์เพจที่เรามีนะคะหรือว่าเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะจากนั้นนะคะ เราก็สามารถอัปโหลดคลิปวิดีโออะไรได้ต่างคลิปวิดีโอต่างๆได้แบบปกติเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆที่กดเข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย